ในสมัยพุทธกาลหลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วไม่นาน พระองค์ก็ทรงโปรดให้ชายหนุ่มผู้ศรัทธาหลายคนบวชเป็นพระภิกษุ หนึ่งในนั้นคือพระสุทิน พระสุทินเป็นชาวกรุงกาลจิยะ เดิมทีมีฐานะดีแต่งงานแล้วกับหญิงสาวผู้ดีเหมือนกัน ก่อนบวชเขามีความศรัทธาแรงกล้า อยากออกบวชเพื่อหลุดพ้น จึงขออนุญาตภรรยาและครอบครัว แม้ครอบครัวจะไม่ค่อยอยากให้บวชเพราะยังไม่มีทายาท
แต่ด้วยศรัทธาที่แรงกล้า พระสุทินก็ออกบวชจนได้
และแล้วก็ทำให้เกิดปัญหา หลังบวชได้ไม่นาน พระสุทินเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อโปรดญาติ วันหนึ่ง ครอบครัวและชาวบ้านก็บ่นกับท่านว่า เสียดายที่ไม่มีลูกสืบตระกูล บางคนพูดตรงๆ ว่าถึงบวชแล้วก็ยังอยากให้มีลูกนะ พระสุทินฟังแล้วเกิดความลังเลใจ แม้จะเป็นพระแล้วแต่ความผูกพันกับภรรยายังมีอยู่ วันหนึ่ง ท่านจึงลาสิกขาชั่วคราวในความเข้าใจของตนเอง แล้วกลับไปมีสัมพันธ์กับภรรยา ผลที่ตามมาก็คือหลังจากนั้น พระสุทินก็กลับมาครองเพศบรรพชิตอีกครั้ง แต่ข่าวเรื่องนี้แพร่ไปถึงหูพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็นว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสมกับสมณเพศ เพราะทำให้ความศรัทธาของชาวบ้านต่อพระสงฆ์เสื่อมเสีย ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติวินัยข้อแรกของการปาราชิกว่า ภิกษุใดเสพเมถุนธรรม ต้องอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นภิกษุทันที ปาราชิกนี้เป็นโทษสูงสุดในพระวินัย เท่ากับว่าผู้ที่ทำผิดไม่อาจกลับมาบวชเป็นพระภิกษุอีกต่อไป สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องนี้ก็คือ พระสุทินคือเหตุการณ์แรกที่ทำให้เกิดการตั้งกฎวินัยในสงฆ์ แสดงให้เห็นว่าในช่วงแรกของพุทธศาสนา พระยังไม่มีข้อห้ามมากมาย จนเมื่อเกิดเหตุไม่เหมาะสมจึงค่อยๆบัญญัติขึ้น